สวัสดีครับคุณผู้ชมก็วันนี้นอกสถานที่อีกหนึ่งวันนะ เจอกันอีกแล้วนะครับ ที่ห้างฮกกี่เมกาสโตร์นะคุณผู้ชมเห็นป้ายห้างไหมอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> สงสัยนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบนตัวใหญ่ๆนะไปเดี๋ยวเราไปดูวันนี้เราเอารถอะไรมาโชว์กันนะฮะทุกคนนี่ก็ผมมาถึงก่อนใครเขาเลยก็มารับหน้าที่นะฮะต้องเปิดบูธนะครับ เปิดไฟเปิดเพลงนะ เปิดเทคเลยไหมล่ะคุณผู้ชมดูไฟเราดิ โอ้โหอลังการ เดี๋ยวเราเปิดเทคเลยดีไหม นะครับ นี่เราก็เอา m ิ X มาโชว์นะครับผมวันนี้ก็เป็น รถทดสอบนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถ m ิ X ที่จะเอามาโชว์ได้เนี่ยรถใหม่ไม่มีเลย ก็เลยเอารถทดสอบมา แต่ว่ารถทดสอบเราก็เป็นตัวท็อปนะ ปีปัจจุบันนี่ ล้อแม็ก20นะไปเดี๋ยวเราไปเปิดก่อนละกัน นี่เราต้อง ทุกวันนะ ต้องมาเปิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวหาปุ่มก่อนเปิดยังไง ปั๊บนี่ ตีเดียวนะครับ ติดหมด เพลงเราไม่เปิด เราฟังเพลงที่ห้างเอา เปิดแค่ไฟ <laughs> นี่เป็นไง เพื่อให้มันส่องมาถึงสีรถนะ มันจะได้เห็นความประกายของเจ้าตัว m ิ X นะฮะทุกคน นี่ เป็นไง สีน้ำเงินอีกแล้ว สีใหม่นะ เวลาโดนไฟก็ นะ อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ สีก็จะเงาๆดี นะครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight เห็นไหม นะครับ นี่ นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็น LED นะครับ กระจังโครเมียมดำโครเมียมดำนะ ทำไมถึงโครเมียมดำก็คุณผู้ชมดูดิ ถ้าอันเนี้ยมันจะเป็นโครเมียมแบบเงาปกติ แต่อันนี้มันจะเป็นโครเมียมดำ นะ เห็นไหม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอยู่ 4 จุดนะครับ นะ รถใช้งานก็อาจจะแบบมีรอย กระแทกหินบ้างแบบเวลาวิ่งตามรถนะ อาจจะแบบโครเมียมอาจจะไม่ได้สวยเป๊ะๆ 100%แล้ว เพราะว่าเป็นการใช้งานเนาะ นะครับ นี่เซ็นเซอร์ 4 จุดนะ มี ADAS มาให้นะครับ กล้อง 2 ตัวหน้า เอาไว้ตรวจจับวัตถุนะครับผมที่ อย่างเช่นอย่างแรกเลยเวลาที่เรา จะขับรถไปใกล้คันหน้า เขาเห็นรถคันหน้าปุ๊บ เขาก็จะทำการเบรกอัตโนมัติ แต่ก่อนเบรกเขาก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราเหมือนกันให้เราเหยียบเบรก นะครับ ก็มีระบบมาให้ครบเรียบร้อยทั้งหมด นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัย นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะ นี่แล้วก็ ด้านท้ายนี่เป็น step sensor แล้วสำหรับรุ่นนี้ คือจริงๆ step sensor เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ตัว Elegant นะครับ แล้วซึ่งวันนี้ที่เรามาโชว์เนี่ยเป็นตัว Ultimate ซึ่งเป็นตัวท็อปนะ แต่รถของผมเป็นเครื่อง 1.9 นะ โชว์รูมผมเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ นี่ไฟท้าย LED นะครับ นี่เห็นไหมไอเซนเราเนี่ยเวลาเราไปซื้อรถ m ิ X ผมจะบอกให้คุณผู้ชมจะได้ไม่โดนแบบว่าเซลล์หลอกว่าเอ้ยมีหรือไม่มีนะครับ เอาง่ายๆเลย ถ้าสมมุตินะว่าเราซื้อรถที่มีเซ็นเซอร์2ตัวในที่เป็นตัวใหญ่แบบนี้1 2ตัวนี้อันนี้คือเป็นตัว step sensor แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้กับตัวข้างนอกตัวนู้นอันนี้คือเป็นเซ็นเซอร์ที่แจ้งเตือนวัตถุที่มันอยู่ใกล้ตัวรถ นะครับแต่ถ้าตัวนี้คือ step sensor นะ ฮะเอาไว้เดินใกล้แล้วเปิดประตูอะไรพวกนี้ นะครับนี่ โลโก้อีซูซุมีที่ปัดหลังไฟเบรกดวงที่3ตัวฉีดน้ำ เดี๋ยวเราไปหากุญแจรถก่อน กุญแจรถเราอยู่ไหน เปิดรถเอาไว้รอให้ลูกค้าดู จริงๆเนี่ยกุญแจของเราเนี่ยเราไม่เปิดที่ตัวรีโมทก็ได้นะเรากดที่ตรงนี้ก็ได้ แต่เรากุญแจไว้ในรถเลยเผื่อแบบบางทีลูกค้ามาขอดู นะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะเป็นเบาะหนังหมดนะเบาะหนังก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ มี cruise control แปรผันแบบตามคันหน้านะสมมุตินะแปรผันยังไงรู้ไหมเวลาสมมติว่าเราตั้ง cruise control ไว้สัก120แต่คันหน้าวิ่งที่100ความเร็วของเราอ่ะเขาก็จะลงมาที่100ตามคันหน้า แต่พอคันหน้าหลุดออกเขาก็จะวิ่งไปตาม120ที่เราตั้งเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีควบคุมที่พวงมาลัยนะแล้วก็ตัวหน้าจอเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่รุ่นที่เรามาโชว์เนี่ย Ultimate เขาจะได้หน้าจอเป็นจอ9นิ้วมา นี่ก็จะเจียใหญ่เต็มจอหน่อยนะครับสำหรับ9นิ้วเนาะ แล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ Apple CarPlay ของ Isuzu เนี่ยจะเป็นแบบไร้สายนะครับแต่ถ้าเป็น Android Auto เนี่ยจะเป็นแบบเสียบสายนะฮะคุณผู้ชม แอร์นะครับอัตโนมัติหรือ Air Auto นะที่ปรับอุณหภูมิเร่งความพัดลมให้เองอะไรเองนะครับแบ่งแยกอุณหภูมิ2ฝั่งซ้ายขวาให้ด้วย นะนี่ นะครับมีนี่ครับระบบป้องกันการลื่นไถลระบบช่วยลงเขานะ มีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติระบบปิดเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็นี่ที่สำคัญนะอันนี้บอกเลยว่าเป็นข้อดีของ Isuzu นะครับคือเบรกมือไฟฟ้า Isuzu เนี่ยเขาให้มาทุกรุ่นนะถึงแม้ตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่จะเป็นตัว Ultimate ใช่ไหมแต่เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยมีมาให้ตั้งแต่รุ่นตัว Active เลยนะ ตัว1,154,000นะได้มาแล้ว นะครับฉะนั้นมีในเรื่องของความสะดวกสบายเนาะเวลาดึงเบรกปลดเบรกออโต้ไม่ต้องมีตัวเบรกมือให้มันแบบเกะกะสายตานะครับตรงนี้ MU-X เขามาให้มาแล้ว เดี๋ยวผมขอปิดระบบไฟก่อนแล้วกันเพราะว่า เอามาจอดหลายวัน <laughs> เปิดระบบไฟนานไม่ได้เดี๋ยวแบตหมด เดี๋ยวตอนกลับจะยุ่งกันนี่ นะครับ นะออปชันการใช้งานของเจ้าตัว MU-X นะครับก็ สวยๆมาในแนวเรียบหรูดูแพงนะฮะนี่ นะครับเบาะพับได้หมดนะครับเป็นแนวราบ นี่ขึ้นแถวที่3นะครับพับขึ้นมาก็ตั้งแบบนี้เลย90องศา ก็จะมีช่องให้ก้าวขึ้นได้สะดวก นะครับแอร์ก็ต้องบอกว่า แอร์เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องความเย็นเลยนะคุณผู้ชมคือเขาเย็น ทั่วถึงนะครับเพราะดู ช่องแอร์แถวกลางก็มี แถวหลังก็มี นะครับเย็นแน่นอนนะและที่สำคัญนะของ4จุดด้านหลังเนี่ยสำหรับแอร์แถว2แถว3เนี่ยเราสามารถเร่งพัดลมแอร์ได้ นะครับเร่งเองได้เลยคนที่นั่งด้านหลังก็ control เอาเองเลยไม่ต้องรอคนข้างหน้าสั่ง ความแรงของพัดลมมาให้นะเรา control ได้เองเลยแล้วดูแถวที่3อ่ะ นั่งสบายอยู่แล้วนะมีที่วางแก้วนงแก้วน้ำวางโทรศัพท์มือถือ นะครับสำหรับเดินทางไกลนี่ก็สบายมากนะครับแล้วก็จะมีนู่น ตัวเสียบชาร์จแปลงเป็นสาย USB สำหรับ ชาร์จโทรศัพท์นะครับเป็น Type C แปลงออกมาก็ได้อยู่ที่ตัวแปลงว่าท่านจะซื้อแบบไหนก็โอ้โหตลอดทางนั่งเล่นโทรศัพท์ไปทำงานไป นะครับก็นั่งสบายนะส่วนแถวกลางนะครับก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของที่ชาร์จมาเยอะขึ้นนะครับมีเป็นแบบคล้ายๆถ้าพูดภาษาบ้านเราก็ปลั๊ก3ตาเลย นี่ นะครับอันนี้ไม่ใช่3ตาอันนี้2ตา <laughs> นะครับ2ตานะ นี่มีที่เสียบ USB มาให้แปลงมา USB มาให้เลยแต่ว่ายังไม่เป็นหัว Type C นะเป็น USB อยู่นะครับก็ถือว่า USB ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ USB กันเยอะอยู่แล้วนะครับ นะนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับ m ิ X ของเราที่เอามาโชว์วันนี้เผื่อใครสนใจก็มาลองนั่งได้แต่ทดลองขับไม่ได้นะวันนี้เพราะรถอยู่บนห้างนะถ้าจะทดลองขับต้องหลังจากลงไปแล้วนะ โอเคครับผมคุณผู้ชมไปและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม